จะมาติดตามความคิดเห็นของคุณไพบูลย์ นิติตะวันค่ะที่ยังคงยืนยันว่าการยื่นญัตติสี่ญัตติเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคร่วมฝ่ายค้านสัปดาห์ที่ผ่านมาดูแล้วมีปัญหาแน่นอนนะคะเพราะว่าบุคคลที่มีการลงชื่อไว้เนี่ยมีการลงลายมือชื่อซ้ำกันกับญัตติก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบหล่ะว่าทางคุณชวน หลีกภัยจะบอกว่าดูๆในเบื้องต้นไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดโดยคุณไพบูลย์ นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐยื่นหนังสือถึงนายชวน หลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรคัดค้านการบรรจุร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญสี่ญัตติของพรรคฝ่ายค้านเข้าสู่วาระการประชุมรัฐสภาเนื่องจากมีปัญหาความไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญกรณีที่สสลงชื่อซ้ำซ้อนกับญัตติการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บหนึ่งที่ยื่นไปก่อนหน้านี้ค่ะคุณไพบูลย์ระบุเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับการลงลายมือชื่อของสสว่าไม่สามารถลงชื่อซ้ำในเรื่องทำนองเดียวกันได้กรณีนี้ถือว่าเป็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นมาตรา สองร้อยห้าสิบหก หรือสี่ญัตติของฝ่ายค้านซึ่งในวันที่ สิบหก กันยายนนี้จะมีการยื่นญัตติต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งให้พิจารณาส่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสี่ฉบับให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการลงชื่อซ้ำซ้อนกันแบบนี้ทำได้หรือไม่ยืนยันนะคะตนเองไม่ได้มีเจตนาขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ต้องการให้มีความถูกต้องจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังนั่นเองค่ะส่วนทางด้านของคุณชวน หลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสี่ญัตติของฝ่ายค้านถึงแม้ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนกันแต่เป็นคนละประเด็นกับสองญัตติแรกเพราะฉะนั้นสสเขามีสิทธิ์ลงชื่อในแต่ละฉบับได้โดยไม่ถือว่าเป็นการซ้ำกันนะคะแต่ว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามีการเข้าชื่อแทนกันหรือไม่ในสามญัตติที่สสบางคนมีลายเซ็นไม่เหมือนของตัวเองค่ะ